มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ก็เปิดไปเลยสิคะ เจ้าของมือปริศนาป้อนข้าวน้องพิพิมหลังไปเที่ยวพัทยา จากกรณีที่ทิมพิธาได้โพสต์ภาพตนเองกับน้องพิพิมไปเที่ยวทะเลที่พัทยา จังหวัดชลบุรี พร้อมยังระบุข้อความซึ่งแปลว่า เดินข้างหน้าไปด้วยกัน ในขณะที่ทางด้านชาวเน็ตแอบสังเกตเห็น ต่ายชุติมานั้นเช็คอิน พร้อมกับแท็กสถานที่ทะเลพัทยาเช่นเดียวกันนะคะ แต่ภายหลังได้ลบสตอรี่ดังกล่าวทิ้ง ขณะที่ทรงผมน้องพิพิมถักเปียด้วยความเรียบร้อย และทิมพิธาก็ได้สะพายกระเป๋าผู้หญิง ท่ามกลางชาวเน็ตที่ลุ้นว่าไปด้วยกันหรือไม่ ต้องบอกว่าล่าสุดคนติดตามของทิมพิธานั้นก็ทนไม่ไหวค่ะ เฉลยเป็นคลิปหลังเห็นมือผู้หญิงป้อนข้าวน้องพิพิม ชาวเน็ตต่างเดาต่ายชุติมาไปทะเลพัทยาด้วย โดยงานนี้นะคะ คนติดตามได้เผยคลิปวีดีโอขณะที่มีผู้หญิงคนหนึ่งกำลังดูแลป้อนข้าวน้องพิพิม ซึ่งเธอคนนั้นก็คือพี่เลี้ยงของน้องพิพิมนั่นเองนะคะ งานนี้เอาเป็นว่าเคลียร์ชัดจบนะคะ ก็เปิดไปเลยสิคะ เจ้าของมือปริศนาป้อนข้าวน้องพิพิมลูกสาวของทิมพิธา หลังไปเที่ยวพัทยาค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ